กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมกับทุกภาคส่วนในสังคมไทยขับเคลื่อนสังคมให้เป็นสังคมแห่งศีลธรรมด้วยมิติศาสนาอย่างเป็นรูปธรรมด้วยการส่งเสริมและสนับสนุนการนำหลักธรรมไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อให้สังคมมีความสงบมีความร่มเย็นในใจซึ่งการเสริมสร้างศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมให้เกิดแก่คนในชาตินั้นนับเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งทุกภาคส่วนทั้งวัดส่วนราชการสถานศึกษาและองค์กรต่างๆต้องร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งและจริงจัง กรมการศาสนาได้ดำเนินการเพื่อให้มีการจดทะเบียนจัดตั้งหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนาตามระเบียบกรมการศาสนาว่าด้วยการส่งเสริมและสนับสนุนหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนาพุทธศักราช 2563 ประกอบด้วยวัดส่วนราชการสถานศึกษานิติบุคคลหรือกลุ่มที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลรับผิดชอบของหน่วยดังกล่าวและมีวัตถุประสงค์หลักคือการดำเนินกิจกรรมเผยแพร่คุณธรรมจริยธรรมเผยแพร่หลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาให้สามารถนำไปประพฤติปฏิบัติให้เป็นคนดีมีศีลธรรมและมุ่งให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมเป็นสำคัญโดยได้กำหนดให้มีชื่อย่อว่านสพ.กิจกรรมของหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนาหรือนสพ.คือการเผยแพร่คุณธรรมจริยธรรมให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้นำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาไปประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นคนดีมีศีลธรรมและมุ่งให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมเป็นสำคัญโดยไม่ขัดต่อข้อกฎหมายและศีลธรรมอันดีของประชาชน ซึ่งหน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนาเหล่านี้ได้ดำเนินกิจกรรมที่ก่อให้เกิดการเผยแพร่หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาสู่ประชาชนได้อย่างกว้างขวางโดยทุกหน่วยที่ได้จัดตั้งขึ้นมีการจัดกิจกรรมในมิติทางศาสนาในทุกวันสำคัญของพระพุทธศาสนาวันสำคัญทางสถาบันพระมหากษัตริย์วันสำคัญของชาติตลอดทั้งวันสำคัญทางขนบธรรมเนียมและประเพณีไทยประเพณีของท้องถิ่นก่อให้เกิดสังคมคุณธรรมโดยมิติทางศาสนาคุณธรรมจริยธรรมมาเกี่ยวข้อง อย่างไรก็ตามแม้จะมีหลายหน่วยงานทั้งหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนภาคประชาชนได้ให้ความสำคัญและดำเนินการส่งเสริมศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมในหลายรูปแบบทำให้เกิดความหลากหลายในการส่งเสริมศีลธรรมในสังคมที่ต้องการหล่อหลอมบ่มเพาะเด็กและเยาวชนและส่งเสริมให้ประชาชนเป็นคนดีมีศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมเพื่อสร้างชาติบ้านเมืองให้เจริญก้าวหน้าในทุกด้านแต่ก็ยังไม่ครอบคลุมทุกองค์กรในสังคม กรมการศาสนาจึงได้ส่งเสริมให้หน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนาทั่วประเทศเพื่อบูรณะการดำเนินการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมร่วมกับทุกภาคส่วนให้ทุกภาคส่วนมีความสำคัญและมีบทบาทในการเผยแพร่ศีลธรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมโดยยึดถือเด็กเยาวชนและประชาชนเป็นผู้ที่มีบทบาทแห่งการพัฒนาและให้ได้โอกาสในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมอย่างทั่วถึงทั้งแผ่นดิน โดยกรมการศาสนาได้คำนึงถึงหลักการพื้นฐานอาทิหลักการสร้างองค์กรความรู้ที่ถ่องแท้เพื่อให้เกิดเจตคติที่ดีและถูกต้องหลักการมีส่วนร่วมโดยการใช้พลังเครือข่ายบวรบ้านวัดโรงเรียนให้มีส่วนร่วมคิดร่วมทำร่วมรับผลมีการบูรณาการการทำงานอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องหลักการจุดประกายและใช้พลังแห่งการชื่นชมกระตุ้นให้หน่วยงานทุกภาคส่วนและทุกสถานการศึกษาเกิดแรงบันดาลใจในการส่งเสริมคุณธรรมโดยชื่นชมให้กำลังใจใช้สื่อมวลชนเป็นเครื่องมือให้เกิดความภาคภูมิใจในสถานศึกษาที่เปี่ยมล้นไปด้วยคุณธรรมหลักการสร้างขวัญและกำลังใจเยี่ยมชมให้รางวัลให้โอกาสได้รับประสบการณ์ใหม่ๆสนับสนุนผลักดันให้เกิดผลงานที่เป็นรูปธรรมหลักการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมใช้กระบวนการชี้แนะและกระบวนการพี่เลี้ยงหลักการประเมินผลแบบมีส่วนร่วมจับคู่ประเมินหลักการสร้างพฤติกรรมที่ดีปลูกฝังความดีตามหลักศาสนาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและวิถีวัฒนธรรมไทยด้วยหลักการดังกล่าวเป็นการขับเคลื่อนเพื่อหล่อหลอมให้คนเป็นคนดีมีคุณภาพชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรม ด้วยหลักการในการส่งเสริมการเผยแพร่ศีลธรรมดังกล่าวของกรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมและด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนที่มีใจมุ่งมั่นและเสียสละจะมาช่วยเติมเต็มให้ภาคส่วนต่างๆในสังคมมีความเข้มแข็งด้านศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมมากขึ้นซึ่งย่อมส่งผลให้สังคมไทยเป็นสังคมไทยในรูปแบบวิถีใหม่ที่มีคนดีที่เปี่ยมด้วยศีลธรรมเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์และมีคุณค่าต่อประเทศชาติเกิดความสงบร่มเย็นในสังคมไทยอย่างแท้จริง